ร่วมสร้างโลกใหม่ให้สดใส ร่วมกันเปลี่ยนมาใช้พลังงานทดแทน Happy Farm Solar Aerator รุ่น N10 เครื่องเติมอากาศผิวน้ำแบบทุ่นลอย อาศัยพลังงานจากแสงอาทิตย์ 100% แผงโซลาร์เซลล์เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพอากาศของประเทศไทย มอเตอร์ BLDC พร้อมระบบเฟือง ขับลดการเสียดทาน ทนทานคุ้มค่า โครงสร้างอลูมิเนียมโปรไฟล์และสแตนเลส ทุ่นลอยใช้วัสดุ HDPE เติมอากาศด้วยพลังโซลาร์ เติมลมหายใจให้ปลา เติมคุณค่าให้สิ่งแวดล้อม เติบโต เข้มแข็ง เกิดผลดี แฮปปี้ฟาร์ม